สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันกับ แม่บ้านสวีเดน Channel เด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดหยัง เฮาสิพามาเฮ็ดอันนี้พี่น้อง ทะแนน BBQซี่โครงพริกไทยดำอบน้ำผึ้งว่าสัตว์ว่า จักมันสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใดแน่จ้า ไปเจอกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วจ้า เดี๋ยวสิมาพาเฮ็ดบาร์บีคิวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ล้างมาแล้วเรียบร้อย ล้างมาแล้ว แล้วก็จะมาแล่อันนี้หั่นออกมาแล้วชิ้นหนึ่ง แล้วก็จะมาแล่พวกพังผืดออกก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาพังผืดออกก่อน ต้องเอาพังผืดออกก่อน อุ๊ย เดี๋ยวจังสิไปหมัก พังผืดเยอะมากเลย เห็นบ่พี่น้อง ขออนุญาตแล่ก่อนเด้อค่ะ แล่ออกมาก็จะได้สามชิ้นใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปหมักกันเลย เดี๋ยวไปทำน้ำซอสหมักกันเลยจ้ะ น้ำซอสก็จะมี เนี่ยค่ะ ซอสพริก เอ้ย ไหน บ่แม่น ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ กะประมาณเอาพี่น้องเด้อ บ่ได้ตายตัวดอก กะประมาณเอา บ่รู้ว่าจักช้อนโต๊ะบ่รู้คือกัน แต่ว่าก็ใส่หลายเติบ แล้วก็ซอสพริก เอา เปิดจั่งใดล่ะ ยังบ่ทันเปิดค่ะพี่น้อง ซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่เลย ซอสพริก ซอสพริกกะกะเอาพี่น้อง บ่ได้ตายตัว แล้วก็จะมีผงออริกาโน่ค่ะพี่น้อง ออริกาโน่ใส่ไป ก็สิประมาณช้อนโต๊ะเด้อ ใส่ช้อนโต๊ะ ใส่1ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีโรสแมรี่พี่น้องใส่โรสแมรี่ ประมาณ1ช้อนโต๊ะคือกัน แล้วก็ อีหยังก็บ้านเฮาเอิ้นอีหยังก็ บ้านเฮาเอิ้นอีหยังก็ลืม อุ๊ย อบเชย เออ อบเชย อบเชยก็ประมาณช้อนโต๊ะแล้ว โอ๊ย มันบ่ลงพี่น้องเอ้ย บ่ถึงช้อนโต๊ะดอกพี่น้อง ประมาณช้อนชา ประมาณช้อนชากว่าๆ แล้วก็อีหยังว่าผงปาปริก้าเนี่ยพี่น้อง ผงปาปริก้าเพื่อ มันเพิ่มสีสันนะเนาะ ผงปาปริก้าก็สิตวงประมาณ สิใส่จัก1ช้อนโต๊ะ โอ้ ใส่หลายเดี๋ยวเขาสิเผ็ด ใส่หลายเดี๋ยวฝรั่งสิเผ็ด <laughs> พอ แล้วก็พริกไทย อันนี้ไม่ใช่พริกไทย ไม่ใช่ เอาหยิบผิด พริกไทยดำ พริกไทยดำก็ใส่แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง ใส่จัก1ช้อนโต๊ะ <coughs> พริกไทยดำ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำตาลนำจ้า มีน้ำตาลใส่ประมาณ กะว่าสิใส่จักช้อนโต๊ะเนาะค่ะ ช้อนโต๊ะนิดๆแต่ว่าอันนี้ค่ะเป็นช้อนชาเนาะก็เลยจะตวงเอา แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยค่ะพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยจักประมาณ เอาประมาณช้อนชานี่แหละ ประมาณ1ช้อนชานะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ได้ตวงแบบตายตัวนะพี่น้องเนาะแล้วก็ ที่ขาดบ่ได้คือคนไทยเฮาก็คือซอสหอยนางรมค่ะ โอ้ยจะเบิดเลยตัวนี้ ไหนหมดแล้วอะขวดนี้ เดี๋ยว ไปเปิดขวดใหม่ก่อนเด้อ ลาบไทยๆนะพี่น้องเนาะ ต้องขาดบ่ได้บ้านเฮา ซอสหอยนางรม ทึบ เปิดใหม่ๆเลยจ้ะ จัก ใส่ประมาณช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะครึ่ง โอเค แล้วก็ ใส่รสดีจักหน่อยพี่น้องเลย ที่ขาดไม่ได้ก็คือ แล้วก็ ตั้งไฟค่ะพี่น้อง เคี่ยวก่อนค่ะพี่น้องเคี่ยวก่อน เคี่ยว น้ำซอสก่อน เคี่ยวน้ำซอสก่อนนะ อ๋อลืมไปพี่น้อง ฮ่าฮ่า ใส่ น้ำผึ้งน้ำพี่น้อง ลืม ใส่น้ำผึ้งด้วย น้ำผึ้งก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะโอ้ย แต่ว่ากะเฮาก็ใส่น้ำตาลไปนำพร้อมนะแต่ว่าบางคนถ้าบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่ข้อยได้ลงใส่น้ำตาลไปตั้งว่าหลาย ลืมไปว่าสิใส่ น้ำผึ้งนำโอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เคี่ยว เคี่ยวก่อนเด้อพี่น้อง เคี่ยวให้มันร้อนอีกจักหน่อยแล้วจั่งเติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง เติมน้ำลงไป เคี่ยวให้มันร้อนก่อน เคี่ยวให้มันร้อนแล้วจั่งเติมน้ำลงไป แล้วจั่งสิเอา รอให้น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง ค่ะพี่น้อง พอหม้อเดือดแล้วเราก็สิใส่ซี่โครงลงไปเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราเคี่ยวอันนี้แล้วเราก็สิใส่ซี่โครงลงไปจ้า ไปเคี่ยวเลยนะทีนี้ ไปเคี่ยว เอาลงไปเคี่ยวเลยค่ะ หม้ออาจจะเล็กนิดนึง ว้าย หม้อเราเล็กเกินไปแล้ว ตึ๊บๆ จริงๆ แล้วต้องให้มันถ่วมเนาะพี่น้องเนาะ ต้องให้มันถ่วม ต้องให้น้ำซุปให้มันถ่วม เดี๋ยวให้มัน ค่อยๆ เคี่ยวไป อึ๊บ โอ้ ลูกชิ้นใหญ่เกินไป ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเลยเด้อพี่น้อง <laughs> กะใช้เวลานิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเคี่ยวไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปไฟอ่อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไฟอ่อนๆ เด้อพี่น้อง ไฟกลางๆ เนาะพี่น้องเนาะ สิพยายามเอาเพิ่นลงไป ก็สิประมาณนี้แหละ หม้อข่อยน้อยไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อย เดี๋ยวสิกลับมันด้านมันลงเนาะพี่น้องเนาะ มันได้เอาใส่แล้ว ว้าย ตายแล้ว แต่ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เอามาดูกันตอนเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปต่อกันแม่ เดี๋ยวสิเข้าตู้อบอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เอาละพี่น้องหลังจากที่เราเคี่ยวมาได้ประมาณเกือบ2ชั่วโมงแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะฉ่ำๆแล้วก็ ซอสก็จะแบบเหนียวเหนียวเหนืดเหนืดนะคะ ต่อไปเราก็จะมา เข้าตู้อบกันเนาะค่ะพี่น้องเอามาใส่ฟอยล์เนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่ฟอยล์แล้วก็เข้าไปในตู้อบต่ออีกประมาณ45นาทีเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเฮ็ดต่อกันเลยค่ะ แล้วก็เอามาใส่ อบใส่ฟอยล์จ้ะ เราก็จะเอาน้ำซอสตัวนี้แหละจ้ะ ทาไปอีกจักหน่อย สีสันสวยงามจ้ะ จ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็เอาเขาถ้าเขาเอาตู้อบก่อนนะคะเดี๋ยวเอาฟอยล์ประกบอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาฟอยล์ออกสองชั้นนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยจังเปิดออกมาแล้วก็มา อบให้มันสุกอีกจักหน่อยแล้วก็ให้น้ำมันอบอยู่ในนี้นะคะพี่น้องเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดออกแล้วก็ให้มัน เปิดฟอยล์ออกแล้วก็อบอีกนิดนึงนะคะพี่น้อง ไปเอาเข้าตู้อบก่อนค่ะพี่น้อง ตอนนี้เปิดไฟไปแล้วนะคะ warm ไฟไปแล้ว warm เตาอบไปแล้วประมาณ เปิดไฟ200เปิดไฟอยู่200นะพี่น้องเนาะ อบอีกประมาณ45นาทีค่ะพี่น้องไป รอกันไปเบิ่งตอนแล้วนะคะพี่น้องเนาะโอเคค่ะ มาเบิ่งกันพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วได้เวลาแล้วค่ะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ทันทัน ว้าว เป็น จังไดพี่น้อง น่ากินบ่ ว้าว ไปเอาไปจัดใส่จานกันเลยพี่น้องบาร์บีคิวกันค่ะ เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน โอ๊ย ตั้งกล้องก่อนเด้อ ตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง อุ้ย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 
เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อน เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง มาเริ่มมากินนำกันค่ะ บาร์บีคิวค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆอีกจักรอบหนึ่งเลยพี่น้อง เห็นบ่ และของฉันเองก็มี ตำข้าวปุ้น <laughs> ตำซั่วค่ะพี่น้อง ตำซั่วแตง มากินกันเลยพี่น้อง มากินกันเลย ตั้งกล้องก่อน โอ้ย เห็นปะ บ่ค่อยเห็น บ่ค่อยเห็น เห็นแต่ว่ามันบ่เห็นอาหาร เออได้ละ นี่พี่น้อง บาร์บีคิวค่ะ มาได้มากินนำกันพี่น้อง แล้วก็มีตำซั่วแตงนำพี่น้อง ลองชิมกันเด้อว่าสิเป็นจังได ชิมเบิ่งกัน หิวข้าวได้ไหมเนี่ย หิวข้าว แซ่บอยู่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง หิวข้าวหลายมัน มีตำซั่วแตงนำพี่น้อง เอาลืมเอาช้อนมา ขออนุญาตเด้อพี่น้อง น้ำ น้ำ ตำซั่วแตง โอเคพี่น้อง ก็อร่อย แซ่บ อร่อย บาร์บีคิว บาร์บีคิวซี่โครงอบน้ำผึ้ง บาร์บีคิว เฮ็ดแบบบ้านๆอะเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดกินเองอะ ก็โอเคเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บ กินน้ำก่อน แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันพี่น้อง มีตำซั่วแตงนำ ตำซั่วแตงใส่ขาไก่ ก็แซ่บอยู่ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง BBQซี่โครงอบน้ำผึ้งค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขอกินต่อเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝาก ถ้ามักคลิปนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อทั้งช่อง แม่บ้านสวีเดน Channel เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากเลยเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ